ศาลหลักเมืองกำแพงเพชร ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมือง อำเภอเมืองกำแพงเพชร มีการสันนิษฐานว่าศาลหลักเมืองแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระยาลิไทย ผู้ที่เคยปกครองดูแลเมืองกำแพงเพชรมาก่อน เสาหลักเมืองสร้างขึ้นด้วยศิลาแรง มีลักษณะเป็นเสากลม ยอดเสาประดับด้วยเศียรเทพารักษ์ เสามีความยาวประมาณ 2 เมตร โดยฝังอยู่ในฐาน 1 เมตร และสูงโผล่พ้นฐานขึ้นมาประมาณ 1 เมตร แต่ในสมัยรัชกาลที่ 5 หลังคาศาลได้พังลงมาทับเสาหลักเมือง และเศียรเทพารักษ์ หลังจากนั้นก็ถูกปล่อยให้อยู่ในสภาพรกร้างมาเป็นเวลานาน จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2472 รองอำมาตย์เอกหลวงมนตรีราช อัยการจังหวัดกำแพงเพชร ได้จัดสร้างศาลหลักเมืองขึ้นใหม่ โดยสร้างขึ้นเป็นศาลาทรงไทย ในส่วนของเสาหลักเมืองเดิมนั้น ได้มีผู้ลักตัดเศียรเทพารักษ์ไป หลวงปริวัติวรวิจิตร หรือจันทร์เจริญชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ในขณะนั้นจึงได้ให้ทำขึ้นใหม่ ด้วยดินจากยอดเขาสูงสุดของเขาหลวง รวมทั้งดินใจกลางโบสถ์ ใจกลางเจดีย์เก่า ทั้งในจังหวัดกำแพงเพชร สุโขทัย ศรีสัชนาลัย พิษณุโลก และตาก ต่อมาได้มีการบูรณะศาลหลักเมืองขึ้น ในปีพุทธศักราช 2525 โดยอาคารศาลหลักเมืองที่ปรับปรุงใหม่นี้ เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก ทรงจัตุรมุข พร้อมพื้นที่โดยรอบขนาด 17.5 คูณ 17.5 เมตร สูงจากระดับเดิมประมาณ 19 เมตร หันหน้าเข้าหาทิศทั้งสี่ตามหลักโหราศาสตร์ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พระอิสริยยศรัชกาลที่ 10 ในปัจจุบันนี้ เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ในการทรงเจิมเสาหลักเมือง เมื่อวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2527 และมีพิธีเชิญหลักเมืองและเศียรเทพารักษ์ขึ้นในวันที่ 5 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2527 ซึ่งตรงกับวันฉัตรมงคล การสังเวยเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชร ในวันที่ 15 เมษายนของทุกปี เรียกว่าวันพญาวัน ซึ่งประชาชนจำนวนมากจะมาชุมนุมพร้อมกันที่ศาลหลักเมืองกำแพงเพชร มักเรียกประชาชนที่มาร่วมกันว่า ลูกช้าง ทุกคนที่มาชุมนุมกันจะบนบานศาลกล่าวขอพรต่างๆ และพวกที่ยังไม่ได้แก้บน จะแก้บนให้เสร็จสิ้นในวันนี้ นอกจากนี้ พราหมณ์จะทำพิธีบวงสรวงประจำปี เสร็จแล้วทำพิธีสรงน้ำเจ้าพ่อหลักเมือง และนิมนต์พระสงฆ์มาถวายภัตตาหารเพลด้วย ศาลหลักเมืองกำแพงเพชร หรือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชร ตั้งอยู่ที่บริเวณวัดพระแก้ว ปากทางเข้าโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม ถนนสายกำแพงเพชรสุโขทัย ผ่านหน้าศาล ชาวเมืองกำแพงเพชร และประชาชนทั่วไป ให้ความนับถือเลื่อมใสศรัทธาอย่างมาก และเป็นที่กล่าวขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ ปัจจุบันขึ้นทะเบียนเป็นศาลเจ้าตามกฎเสนาบดีว่าด้วยที่กุศลสถานชนิดศาลเจ้า ปีพุทธศักราช 2463 เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2528 และอยู่ในความดูแลของเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ศาลหลักเมืองกำแพงเพชร คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดกำแพงเพชร ที่ชาวจังหวัดกำแพงเพชรให้ความนับถือ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวจังหวัดกำแพงเพชร และจังหวัดใกล้เคียงมาหลายชั่วอายุคน ผู้ใดที่ประสบปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต ก็มักไปบนบานศาลกล่าว ขอให้เจ้าพ่อหลักเมืองช่วยเหลือคุ้มครอง ซึ่งก็มักจะได้สมใจดังปรารถนา จนเป็นที่เลื่องลือ เป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไป ดังนั้น จึงมีผู้มาบน และขอแก้บนเป็นจำนวนมากในแต่ละวัน จากความศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าว ที่มีความเชื่อว่าการสร้างศาลหลักเมืองว่าก่อนสร้างหลักเมืองได้ขุดหลุมกลางใจเมือง โดยทางการจะมีการเป่าประกาศหาคนชื่ออิน จัน มั่น คง เมื่อได้บุคคลที่มีชื่อดังกล่าว จะนำบุคคลทั้งสี่คนมาไว้ที่ก้นหลุม และฝังเสาหลักเมืองลงทับร่างทั้งสี่ เพื่อให้เป็นผีเฝ้าหลักเมือง เป็นเทพารักษ์ประจำเมือง เป็นปีศาจคุ้มครองเมือง เป็นประเพณีในการก่อสร้างเมืองทุกเมืองโดยตลอด นับว่าทั้งสี่ท่านคือ อิน จัน มั่น และคง เป็นผู้เสียสละชีวิต เพื่อมาพิทักษ์รักษาบ้านเมืองของเรา กลายเป็นเจ้าพ่อหลักเมืองในที่สุด เชื่อกันว่าเมืองกำแพงเพชรน่าจะสร้างพร้อมๆกับเมืองสุโขทัย และมีฐานะเป็นเมืองลูกหลวง ทางทิศใต้ของสุโขทัย สังเกตได้จากแนวสันกำแพงสามชั้น จึงเรียกว่าตรีบูรณ์ เหมือนสุโขทัย หรือร่วมสมัยกันกับสุโขทัย เจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชร สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสุโขทัย เดิมทำด้วยศิลาแลง รูปกลมยาวประมาณ 2 เมตร ฝังโผล่ขึ้นบนดินประมาณ 1 เมตรเศษ มีรูปเศียรเทพารักษ์อยู่บนยอดศิลาแลง เชื่อกันว่าคือเจ้าพ่อหลักเมือง ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองน่าจะร้างเหมือนโบราณสถานทั่วไป พระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้นกำแพงเพชร ทรงบันทึกไว้ว่า ออกจากวัดไปที่หลักเมือง ซึ่งอยู่มุมท้ายวัด อยู่ระหว่างวัดกับวัง ทรงบันทึกเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2449 ไว้เพียงเท่านี้เอง สิ่งที่ทุกท่านเห็นในภาพนี้ คือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชร และจังหวัดใกล้เคียง ต่างหลั่งไหลแวะเวียนกันมาสรงน้ำศาลหลักเมือง และมาขอพร ให้ชีวิตดำเริญเจริญรุ่งเรือง จะเห็นได้ว่าจะมีเสียงแตรรถที่ขับผ่านไปผ่านมา บีบแตรส่งเสียงก้องกังวาน เพื่อเป็นการแสดงความเคารพศาลหลักเมืองของจังหวัดกำแพงเพชร เพราะผู้ที่ผ่านไปมาไม่สามารถจะจอดรถกราบไหว้บูชาได้ จึงเป็นสัญลักษณ์ของศาลจังหวัดกำแพงเพชร ในการส่งเสียงแตรรถยนต์ขณะแล่นไปมาทั้งสองข้าง มีพี่น้องประชาชนนำสิ่งของมาบนบานศาลกล่าวและมาแก้บนอย่างไม่ขาดสาย จะมีทั้งหัวหมู และในวันนี้มีพี่น้องประชาชนนำหมูทั้งตัวมาถวายเพื่อแก้บนอีกด้วย นี่คือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชร ศาลเจ้ามาตรฐานประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย